เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานพื้นบ้านเรื่องศรีธนญชัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนางแก้วผู้หนึ่งเป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญทำทานอยู่เสมอ ตลอดพรรษานางมักไปทำบุญอยู่ที่วัดหนึ่งไม่เคยขาด วันหนึ่ง ใจนางคิดอยากจะไปทำบุญอีกวัดหนึ่งที่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับที่นางอยู่ เมื่อนางเตรียมข้าวปลาอาหารพร้อมแล้วที่จะไปตักบาตร เผอิญวันนั้นฝนเกิดตกหนัก น้ำท่วมนางจึงไม่สามารถจะข้ามฟากไปได้ ขณะนั้นมีพระรูปหนึ่งพายเรือผ่านมา นางจึงขอโดยสารข้ามฟากไปกับพระรูปนั้น แต่ว่าพระรูปนั้นรีบร้อนจึงไม่ยอมหยุดและรับนางไปด้วย ทำให้นางเกิดความรู้สึกไม่พอใจ จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้นางมีลูกชาย และให้ได้อยู่ร่วมกับพระรูปนั้น และใช้กรรมเวรนี้ให้จงได้ ว่าพลาง นางก็โยนของที่เตรียมจะไปทำบุญตักบาตรลงไปในแม่น้ำ ต่อมานางก็มีลูกเป็นชาย ให้ชื่อว่าศรีธนญชัย พอเด็กชายอายุได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ขวบ นางก็ส่งให้ไปอยู่วัด และได้ไปอยู่กับพระรูปที่ไม่ให้นางโดยสารเรือไปด้วย ในวันที่นางจะไปทำบุญตักบาตรวัดฝั่งตรงข้ามบ้านของนาง คำอธิษฐานของนางก็เป็นความจริง เพราะศรีธนญชัยลูกของนางก็ได้มาใช้กรรมเวรเหมือนดังคำอธิษฐานที่นางตั้งไว้ วันหนึ่ง พระสั่งให้เอาผ้าไปซัก ศรีธนญชัยซักเสร็จแล้วก็เอาไปตากไว้ที่กองทราย มีหมาตัวหนึ่งผ่านมา ศรีธนญชัยนึกในใจว่าจะต้องแกล้งพระรูปนี้สักหน่อย จึงไปหาน้ำตาลอ้อยกับงาดำมาผสมกัน แล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆ เอาไปวางไว้บนผ้าพระที่ตากไว้ พระมาเห็นเข้านึกว่าเป็นขี้หมา ก็เอ็ดศรีธนญชัยว่า แกนี่มันทำไมถึงโง่นัก ซักผ้าตากไว้ก็ไม่เฝ้า ปล่อยให้หมามาขี้รถเสียแล้ว แกกินขี้หมาตัวนี้เข้าไปเสียนะ ถ้าแกไม่กิน ข้าจะเขกหัวแกเดี๋ยวนี้แหละ ศรีธนญชัยก็แก้ตัวว่า กระผมมัวแต่ไปทำงาน เลยไม่ได้อยู่เฝ้าผ้า ฝ่ายพระก็บังคับให้ศรีธนญชัยกินให้ได้ ศรีธนญชัยก็หยิบขึ้นมากินหน้าตาเฉย พระก็เลยสงสัยและถามว่า แกกินอย่างอร่อยอร่อยเชียวนะ ศรีธนญชัยตอบว่า ขอรับกระผม ขี้หมาตัวนี้อร่อยมาก พระเห็นดังนั้นจึงขอลองชิมดู และเห็นว่าอร่อย ก็เลยสั่งศรีธนญชัยว่า พรุ่งนี้ถ้าหมาตัวนี้ผ่านมาให้จับไว้นะ แล้วบีบเอาขี้หมาออกมาให้หมด วันรุ่งขึ้นพอหมาผ่านมาศรีธนญชัยก็ล่อหมาไปเอาประตูหนีบตัวมันไว้จนหมาขี้ไหลออกมาแล้วก็มาร้องเรียกพระให้มากินขี้หมา ซึ่งศรีธนญชัยคิดว่าได้แก้แค้นให้แม่ได้แล้วหนึ่งตอน ต่อมาอีกวันหนึ่ง พระมีธุระเข้าไปในเมืองก็สั่งศรีธนญชัยว่า ใครมาเรียกอย่าเปิดประตูให้นะให้บอกว่าพระท่านไม่ให้เปิด ตกดึกคืนนั้นเมื่อพระกลับมาจากธุระก็ตะโกนเรียกให้ศรีธนญชัยเปิดประตูให้ ไอ้ศรีธนญชัยข้ากลับมาแล้วเปิดประตูให้ที ศรีธนญชัยตะโกนตอบว่า หลวงพี่สั่งไว้ไม่ให้เปิด ก็ข้ากลับมาแล้วข้าเองเปิดประตูเร็วๆเข้า ช่างเถอะหลวงพี่สั่งไม่ให้เปิด ตกลงพระนั้นก็ไม่ได้เข้าห้องต้องนอนตัวก่องออยู่นอกกุฏินั่นเองจนกระทั่งสว่าง หลายปีต่อมาศรีธนญชัยอายุมากขึ้นร่ำเรียนอะไรก็ไม่สำเร็จ ดีแต่แกล้งพระไปวันๆวันหนึ่งก็ไปหาพระแล้วบอกว่าตนจะไปค้าขายเกลือ พระก็ขอไปด้วยเพราะอยากจะไปเห็นบ้านเมืองอื่นบ้าง พระมีม้าอยู่ตัวหนึ่ง ศรีธนญชัยมันรู้ว่าพระจะขี่ม้าไป มันจึงเอาหมามุ้ยไปเคาะใส่อานม้า เมื่อออกเดินทางศรีธนญชัยก็หาบเกลือเดินตามไป พระก็คันก้นเกาไปตลอดทางเพราะโดนหมามุ้ย เมื่อขี่ม้าไปได้ระยะหนึ่งพระก็ทนคันไม่ไหวจึงชวนให้ศรีธนญชัยแลกม้าขี่ โดยพระอาสาหาบเกลือให้ ฝ่ายศรีธนญชัยเมื่อได้ม้าขี่แล้วก็รีบขี่ม้าไปอย่างรวดเร็ว ส่วนพระหาบเกลือมาหนักมากตามศรีธนญชัยไม่ทันก็เลยคิดได้ว่าจำเป็นที่จะต้องหาบเกลือไปซ่อนแต่ก็กลัวคนเห็น เลยตกลงใจซ่อนไว้ในน้ำ พระก็หาบเกลือทิ้งลงไปในน้ำตรงที่ลึกจนมองไม่เห็นแล้วก็ออกเดินทางตามศรีธนญชัยไปจนทัน ฝ่ายศรีธนญชัยไม่เห็นหาบเกลือก็ถามว่า พระเอาหาบเกลือไปไว้ที่ไหนเสียล่ะ พระตอบว่า เราเอาไปซ่อนไว้ในน้ำเสียแล้ว ศรีธนญชัยก็ชวนพระให้กลับไปงมหาแล้วพูดว่า ปลาคงจะเอาไปกินเสียแล้ว ถ้างมได้ปลาดุกขึ้นมาให้พระตบหูปลาดุก ซึ่งพระก็ทำตามเงี้ยงปลาดุกก็ตำมือพระจนทะลุออกมาอีกข้าง พระก็ร้องด้วยความเจ็บปวดและบอกว่า ข้าเจ็บมือไปไหนไม่ได้แล้วเอ็งต้องหามข้าไปนะ ศรีธนญชัยตอบว่า เราก็มากันสองคนเท่านั้นจะหามกันไปได้อย่างไรล่ะ ศรีธนญชัยก็ปีนขึ้นไปบนเขาแล้วก็กลิ้งก้อนหินลงมาทางที่พระนั่งอยู่พร้อมตะโกนว่า ไม่เสือก็หมีไม่หนีก็ตายเน้อ พระกลัวหินจะตกลงมาทับก็เลยวิ่งจนมาถึงวัด ก็จัดการเอาปลาดุกตัวที่งมได้นั้นมาปิ้ง และสั่งศรีธนญชัยว่าให้เก็บไว้ให้ตนกินบ้าง ศรีธนญชัยกลับกินเสียจนหมดทิ้งแต่ก้างไว้ให้กิน แล้วไปหาแมลงวันตัวหนึ่งมาขังไว้ในกล่องข้าว พอพระสั่งให้ศรีธนญชัยเอาให้เอาข้าวมาให้กิน พอเปิดกล่องก็มีแมลงวันบินออกมา ศรีธนญชัยก็บอกว่าหมดแล้วแมลงวันกินหมดแล้วเหลือแต่ก้างเรามาหลอกฆ่าแมลงวันกันไหมล่ะหลวงพี่ แล้วศรีธนญชัยก็สานตะแกรงมาให้และบอกพระว่า ถ้าแมลงวันเกาะผมให้หลวงพี่เอาตะแกรงนี้ตบนะ หากแมลงวันเกาะหลวงพี่ผมจะตีเอาบ้าง เมื่อต่างสัญญากันแล้ว พอแมลงวันเกาะศรีธนญชัย พระก็เอาตะแกรงตบเจ็บสักเล็กน้อย แต่พอแมลงวันบินมาเกาะที่ศีรษะพระ พระก็บอกศรีธนญชัยว่าเอาเลยตีเลย ศรีธนญชัยก็เอาค้อนตีไปบนหน้าผากพระ จนพระถึงแก่ความตาย เป็นอันว่าการจองเวรกันระหว่างศรีธนญชัยกับพระรูปนี้ก็เป็นอันจบกันเพียงเท่านี้ แล้วศรีธนญชัยก็ออกจากวัดกลับไปอยู่ที่บ้าน วันหนึ่งศรีธนญชัยนึกอยากจะไปเล่นหมากรุกกับพระที่วัดจึงเดินจากบ้านมาจนถึงริมน้ำเห็นเณรรูปหนึ่งพายเรือผ่านมาจึงร้องเรียกให้จอดและบอกว่า ขอข้ามเรือสักที เณรรูปนั้นรีบจอดเรือแล้วทำทีเป็นเดินข้ามไปข้ามมา ศรีธนญชัยเจอดีเข้าแล้วรีบบอกเณรว่า นี่พ่อเณรขออาศัยนั่งเรือข้ามฟากไปวัดด้วยคน เณรจึงให้นั่งเรือไปด้วยแต่เณรกลับลุกขึ้นยืนพายอย่างตั้งอกตั้งใจ ศรีธนญชัยเกรงเรือจะล่มจึงถามไปว่า ทำไมไม่นั่งพายเล่าพ่อเณร เณรรูปนั้นก็เอาพายพาดเรือแล้วนั่งทับพายไว้ ศรีธนญชัยเสียทีเณรสองครั้งสองคราติดต่อกันก็ข้างแค้นใจเพราะไม่เคยพ่ายแพ้ชาวปัญญาใครมาก่อนจึงรีบบอกให้เณรพายเรือเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเข้าพายกันตามปกติเถิด เณรจึงถามว่าจะขึ้นตรงไหน ศรีธนญชัยกำลังโกรธก็ว่าจะจอดตรงไหนก็ตามใจเถิด เณรเห็นหมู่กอไผ่ขึ้นเรียงรายอยู่ริมตลิ่ง จึงเสือกหัวเรือเข้าไป ศรีธนญชัยเสียทีเณรเป็นครั้งที่สามจึงต้องลุยหนามไผ่เกือบครึ่งค่อนวันจึงหลุดออกมาได้ อยู่ต่อมาไม่นาน สามเณรนึกอยากรับราชการ จึงขออนุญาตโยมพ่อโยมแม่และอุปัชฌาย์ลาสึก แล้วไปถวายตัวกับพระเจ้าภูเบศร ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนได้เลื่อนขึ้นเป็นนายเวรผู้พิจารณาความชั้นต้น วันหนึ่ง สองตายายมาร้องเรียนว่าศรีธนญชัยได้ขอยืมเงินไปหนึ่งช่างห้าตำลึง บอกว่าสองเดือนจะนำมาคืนให้ แต่นี่ผ่านไปปีกว่า ไปทวงครั้งใดก็ทำนิ่งเฉย นายเวรเรียกคู่ความมาสอบสวน ศรีธนญชัยก็อ้างข้อความในสัญญา บอกว่าสองเดือนจะใช้หนี้ให้ แต่นี่เพิ่งเดือนเดียวเท่านั้น จะรีบทวงไปทำไม นายเวรซึ่งรู้เท่าทันเล่ห์ของศรีธนญชัยจึงถามว่า ท่านหมายถึงเดือนบนฟ้าใช่หรือไม่ ศรีธนญชัยยอมรับว่าใช่ นายเวรจึงเรียกมาตัดสินในเวลากลางคืน พร้อมชี้ให้ดูเดือนบนท้องฟ้ากับเดือนอีกดวงหนึ่งที่ปรากฏเงาอยู่ในน้ำ รวมเป็นสองเดือนพอดี ศรีธนญชัยจึงจำต้องใช้หนี้คืนโจทก์ไป หลังจากแพ้คดี ศรีธนญชัยก็มีแต่ความกลัดกลุ้ม ใบหน้าเศร้าหมอง ร่างกายซูบผอม โรคภัยเบียดเบียน คิดว่าตนคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน จึงให้ภรรยาไปเฝ้าพระเจ้าภูเบศรว่าตนมีเรื่องสำคัญจะทูล พระเจ้าภูเบศรเห็นแก่คนใกล้จะตาย อุตส่าห์รีบเสด็จมา ศรีธนญชัยจึงทูลว่า การที่จะเสวยปลาหมอปิ้งนั้นให้มันกลับ อย่าให้หนังแห้งจึงจะอร่อย พระเจ้าภูเบศรคลั่งแค้นพระทัยตรัสว่า มึงตายเมื่อไร กูจะให้สนมนางในมาเยี่ยวรดกองกระดูกให้สมใจ ได้ฟังดังนั้น ศรีธนญชัยจึงสั่งภรรยาว่า ให้เอาไม้หลังตังมาเผาศพตน ห้ามใช้ไม้อย่างอื่น หลังจากเผาศพของศรีธนญชัย นางข้าหลวงก็ได้รับพระบัญชาจากพระเจ้าภูเบศร ก็พากันมาเยี่ยวรดเถ้ากระดูกของศรีธนญชัย จึงโดนขุยไม้ลังตังพุ่งเข้าใส่ในร่มผ้า ต่างคันคะเยอแหกปากร้องลั่นไปตามๆกัน นับว่าศรีธนญชัยยังคงรักษาเกียรติภูมิความเป็นผู้มีเชาวน์ปัญญาไว้ได้จนวาระสุดท้าย แม้ว่าจะใช้ไปในทางฉลาดแกมโกงซะเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม